เอาละครับ ถึงเวลามาจัดทีมกันแล้วนะครับ ในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันคืนนี้เตะ 2 ทุ่มครึ่ง ซึ่งบางสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นการ rotation นัดสุดท้ายนะครับของรูเบน อโมริมทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเอาจริงๆการคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันก็ต้องการผลการแข่งขันนะครับ หรือว่ามันก็ต้องพยายามคาดหวังผลการแข่งขันทุกนัดแหละ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ตามหน้าเสือเนี่ย ไม่ยากมากขนาดนั้น เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันในบ้านเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับ สถิติก็จะเหนือกว่า แล้วก็จะหาทางเอาตัวรอดไปได้ ทำไมอโมริมถึง rotation เกมหน้าไม่ได้ เพราะมันคือเกมใหญ่ที่เจออาร์เซนอลนะครับ เราอาจจะบอกได้ว่าอโมริมเนี่ยเขามีเวลาลองทีม 3 เกมละ ฉะนั้นเกมเจออาร์เซนอลที่เอมิเรตส์มันคือบททดสอบของจริงนะครับ เมื่อคืนอาร์เซนอลก็เพิ่งชนะเวสต์แฮมมา 5-2 ฉะนั้นเกมยากเกมแรกของอโมริมเนี่ยมันอาจจะมาหลังจากที่เขาเนี่ยลองทีมมาแล้ว 3 เกม นะครับ นักวิเคราะห์ต่างประเทศบางส่วนเขาก็เลย พยายามที่จะจัดทีมในเกมคืนนี้แบบพลิกแพลงหน่อย เอาให้มันเห็นฟอร์ม เอาให้มันเห็นหน้าเห็นหลังไปเลย หรือว่าในจุดไหนในการจัดทีมแบบไหนที่มันยังไม่เคยดูไม่เคยเห็นเนี่ยลองจับมายืนเอานะครับ เดี๋ยวทุกท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกันในไลฟ์นี้กับรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับ ฝากเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิงนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยครับ หมดปัญหาขนรุงรัง ด้วยนวัตกรรม Safe Tech นะครับ ปลอดภัยไม่บาดไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอครับ ให้คุณได้สาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิงนะครับ ฝากไดวี่ไนท์นะครับ ท่านใดก็ตามรู้สึกว่าดูบอลดึกนอนน้อยหน้าโทรมหรือว่าตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะครับไดวี่ไนท์ช่วยเราได้ครับ เพราะว่ามีทัชเชอรี่คาโมไมล์นะครับ มีวิตามิน B12 ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทและสมองครับ พร้อมกับสารสกัดสำคัญอีกถึง 44 ชนิดนะครับ ต้านริ้วรอยก่อนวัย ดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับ ดื่มไดวี่ไนท์ก่อนนอนกันได้นะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่ครับ เหมือนเราเนี่ยได้มีข้าวมันไก่พกติดตัวตลอดเวลาครับ ตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยว ถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มนะครับ ถ้าจิ้มน้ำจิ้มด้วย ก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งคู่นะครับ หาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store ครับ หรือว่า TikTok Shop ที่ตรามือ Official นะครับ แล้วก็หาซื้อได้เช่นกันที่ Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับ ยังไงฝากเอาไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ อย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่าเกมนี้มันอาจจะเป็นโอกาสในการลองตัวลองทีมนัดสุดท้ายของรูเบน อโมริมแล้ว คือจริงๆมันก็ยังมีโอกาสลองได้อยู่แหละ เพียงแต่ว่าเกมหน้าเนี่ยนะครับมันลองไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าอาร์เซนอลนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียม รอเราอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ อย่างน้อยมันคือบททดสอบที่ จริงจังมากๆนะครับของอโมริม นี่คือทีมอันดับที่ ลุ้นแชมป์นะครับหรือว่าลุ้น top 3 ของพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลตอนนี้กำลังกลับมาเข้าข้อนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ชนะทางเวสต์แฮมไปได้ 5-2 นะครับ ฉะนั้นอ่ะ จะลองจะปรับจะคุยแผนนะครับ หรือว่าจะพยายาม หาในจุดลงตัวที่มันไม่เคยเห็นใน 2 เกมแรก ลองในสิ่งที่มันคิดอยู่ ในหัวนะครับ หรือว่าในจินตนาการว่าเฮ้ยแบบนี้มันจับได้ไหมพอเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย ก็มาลองดูในเกมเจอกับเอเวอร์ตันกัน อันดับแรกเนี่ยนะครับ ผมพาไปดูในจุดของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก วางไว้ให้เรียบร้อย เราจะเห็นมาร์ติเนสกับมาสอุย แต่ทีเนี้ยนักวิเคราะห์ต่างประเทศเขา ลองนะครับ ลองทฤษฎีนี้ว่า จะเป็นอย่างไรไหมถ้าจะใช้คาเซมิโร่นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง อ่ะถ้าใครย้อนไปดูเกมเจอโบโดกลิมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า พี่ใหญ่คาเซมิโร่เนี่ยเคยเล่นบทบาทนี้มาแล้ว โดยที่ทางรูเบน อโมริมเนี่ยถอดเอามาไตสลิกออก นะครับแล้วก็ให้ทางคาเซมิโร่เนี่ยโซโล่ไปเลย นะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ตรงนี้ ซึ่งมันอาจจะดูเป็นเรื่องแปลก แต่ทีนี้เวลาเซตบอลบินบอลขึ้นมานะครับหรือว่าสร้างเกมขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มาสอุยจะไปสร้างเกมร่วมกับ มาร์ติเนสแล้วก็โอนาน่าโอนาน่าจะดันขึ้นมาหน่อย นะครับส่วนพี่ใหญ่เนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงนี้ หรือไม่ก็จะมีกลางต่ำคนหนึ่งมาช่วย มันก็จะทำให้ฐานการขึ้นบอลเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับฉะนั้นคาเซมิโร่จะต้องเล่นเป็นเซนเตอร์จริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อ โดนจังหวะโจมตีนะครับในพื้นที่สุดท้ายของตัวเองละคือต้องไปรับต่ำนะครับซึ่งอ่ะการที่ทฤษฎีต่างประเทศนะเขาให้คาเซมายืนตรงเนี้ยนะครับคือคาเซ ไม่ต้องไปวิ่ง cover พื้นที่ คือเขาไม่ต้องแบบรับผิดชอบพื้นที่เยอะอะอยู่ตรงกลางตั้งมั่นอยู่ในฐานของตัวเองฐานสุดท้ายนี่แหละ บอลมาหวดทิ้ง บอลมาเคลียร์ทิ้ง เป็นตัวสั่งการนะครับ ตัวสุดท้ายในแผงเกมรับ นะครับ ซึ่งถ้าจะลองเนี่ยเกมนี้มันจะเป็นเกมสุดท้ายที่จะได้ลองแหละนะครับ บวกกับ มาไตสลิกเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงมา 2 เกม คือถ้าจะ rotation center นะครับ ก็ต้อง rotation เกมนี้ เอาอย่างนี้ผมจะต้องบอกว่าผมยังไม่เจอสัญญาณ หรือว่าข่าวที่จะบอกว่าแม็กควาย ลินเดเลฟนะครับ หรือว่าโยโรจะหายเจ็บกลับมา ฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นทฤษฎีที่เขาอยากจะให้ลองตรงนี้ดู นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันไม่ work อะนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเดลิกก็จะต้องแบกไปอีกหนึ่งเกม เดลิกก็จะต้องลงเล่นไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าทาง เลนี่โยโรจะมาช่วย หรืออย่างน้อยแม็กควายจะมาช่วยเดลิกก็อาจจะต้อง ขยับมาอยู่ด้านขวาอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าโอ้โหเซนเตอร์ขวานี่ก็ เอามาเซอร์อุยยากนะครับ พักหลังนี่คือต้องลงต่อเนื่องจริงอะยังไงก็ต้องมีเขานะครับ ทีเนี้ยมิดฟิลด์เนี่ย เราคิดว่าคอบบี้เมนูอาจจะกลับมาฟิตแล้วนะครับแล้วถ้ากลับมาฟิตแล้วเนี่ย ก็น่าจะได้ลองตัวจริงไปเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะก่อนเกมเจอโบโดกลิมเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่ามาเลเซียจะกลับมาแต่มาเลเซียก็กลับมาเล่นตัวจริงเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คอบบี้เมนูจะได้ลงนะครับ คู่กับอูกาเต้ซึ่งอูกาเต้กับ เมนูเนี่ยเกมแรก นะครับยังไม่ได้ลงคู่กัน เกมแรกเป็นคาเซกับเอริเซน เกมที่แล้วเกมที่2นะครับเป็นอูกาเต้กับบรูโน่ อยากจะให้เห็นเป็นคู่มิดฟิลด์ที่แฟนๆคาดหวังว่ามันจะคู่กันในระยะยาวต่อจากนี้เพราะว่าอายุยังน้อยทั้งคู่อยากให้เห็นอูกาเต้คู่กับเมนูดูว่าเป็นอย่างไร ส่วนวิงฝั่งขวาเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นอามัด นะครับเข้าใจว่าเกมที่แล้วเนี่ยนะครับให้แอนโทนีลองไปละในเกมที่เจอโบโดกลิมแต่ว่าคือมาตรฐานการเล่นเนี่ยผมว่ามันชัดเจนว่าอามัดเนี่ยฝากผีฝากไข้ได้มากกว่า ก็ส่งตัวจริงไปก่อนจนกว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มยิงขาดแล้วอะไรแบบเนี้ย คุณจะส่งแอนโทนี สลับมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่สกอร์ของทีมมันนำแล้วอะไรแบบนี้ นะฮะแต่ต้องยอมรับว่าการคุกคามพื้นที่ทางฝั่งขวาเนี่ยอยู่ด้านข้างหุบไปด้านในไปโจมตีพาบอลเข้าเขตโทษเนี่ย คืออามัดสุดมากอะช่วงเนี้ย เรียกว่ากำลังมาเลยนะครับกำลังมาเลยจริงๆอ่ะมาดูด้านบนกันบ้างนะครับ คืออย่างนี้ เอาที่กลางรุกก่อน นะครับการที่มีบรูโน่อยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีผู้นำในแผงแดนบนอยู่และในเมื่ออามัดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับบรูโน่ก็อาจจะต้องประคองอยู่สักคนเมสันเมาท์เล่นเป็นตัวจริงไปแล้วนะครับในเกมที่เจอกับโบโดกลิม แต่ว่า ตัวผมเองแล้วกันนะครับผมก็อยากเห็นเมสันเมาท์อ่ะ เล่นในเกมลีกเป็นตัวจริงอีกสักนัดหนึ่งคือถ้าสมมติเมสันเมาท์เนี่ยทลายกำแพงที่มันแบบ ที่มันฝังมานานมากคือประตูอ่ะนะครับตลอดการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ปีครึ่งอ่ะนะครับซีซั่นครึ่งอ่ะ บวกกับช่วงเวลาที่เขาหายไปบาดเจ็บไปด้วยเนี่ยเขายิงแค่ลูกเดียวครับในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งถ้าสมมติเกมแบบเนี้ย ในยุคของกุนซือใหม่เนี่ยเขาเริ่มทำประตูได้คราวนี้ความมั่นใจจะเริ่มมาละเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มจะมีเมาส์เป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วจริงๆกานาโชหายไปไหนจากตรงนี้ฮะผมเอาไปอยู่ตรงนี้ ผมอยากให้ลอง นะครับแม้ว่าผมจะบอกตลอดว่าเฮ้ยผมอยากดูการเล่นเกมรับของกานาโชเมื่อจะต้องไปเล่นตรง วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นยังไง นะครับซึ่งก็มี แฟนช่องแฟนเพจท่านหนึ่งซึ่งใช้คำว่าอะไรดีข้อมูลเขาค่อนข้างแน่นนะครับคุณชัยนะครับเขาก็ ให้ความเห็นมาว่าการเอากานาโชเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยโอเคคุณยังมีลิชามาร์ติเนสคอยรองให้คุณยังมีอูกาเต้คอยรองให้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อต้องรับต่ำ คุณก็ต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้อง มีจังหวะนึงที่คุณต้อง tackle แน่ๆต้องพยายามเข้าสกัดบอลดักจังหวะเอาคู่ต่อสู้ให้อยู่ให้ได้ ดวล1ต่อ1กับเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากเห็นอยากลองกานาโชในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายคือลองให้เห็น นี่คือสิ่งที่เรายังไม่เห็นนะฮะ อีกคนหนึ่งที่โอเคแหละตามตำแหน่งมาเล่นได้ก็คือ ลุคชอแต่ถ้าสมมติลุคชอจะลงแทนลิชาเนี่ยเซนเตอร์ผมว่าเอาเดลิกเหอะอย่างน้อยถ้าเป็นชอเนี่ย น่าจะต้องมีเซนเตอร์ อาชีพนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักวางได้ให้คนหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นชอคาเซแล้วก็ มาสอุยเนี่ยสามคนนี้ไม่ใช่เซนเตอร์ธรรมชาติเลยเข้าใจว่าเล่นได้ครับเข้าใจว่าชอคาเซมาสอุยเนี่ยเล่นได้หมดละตรงเนี้ยแต่บางทีถ้ามีเซนเตอร์ธรรมชาติยืนสักคนมันก็จะโอเคแต่ผมย้อนกลับไปถามแฟนช่องเพจว่า ถ้าสมมติเป็นคาเซยืนตรงเนี้ยในเกมเนี้ยเพื่อลองทีมเกมสุดท้ายเนี่ยคุณจะว่ายังไงแล้วก็ให้เดลิกได้พักด้วย อันนี้คือสิ่งที่สื่อนอกเขาตั้งคำถามมานะแต่ถ้าถามตัวผมนะครับไม่อยากให้เสี่ยง ไอ้สูตรเนี้ยนะครับลองได้ครับแต่ลองครึ่งหลังตอนที่สกอร์มันนำแล้วไม่ควรเป็นตัวจริงนะสำหรับคาเซไม่ใช่ว่าพี่อยากคาเซเล่นไม่ได้นะแต่อยากให้มันมีเสถียรภาพในการเล่นก่อนแล้วชอกับริชาร์มาร์ติเนสเนี่ยยังไงยังไงก็ มันต้องสลับกันลงอยู่แล้วนะครับจะเอาใครลงเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดอ่ะทีนี้มีตัวที่หายไปมาลาเซียครับจากฟอร์มที่โดนเผาไปในเกมที่แล้วที่เจอกับโบโดกลิมผมว่านั่งก่อน นะครับ นั่งไปก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้เกมที่มันสำคัญน้อยหน่อยมาเลเซียค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะที่ผมไม่ได้เอาขึ้นมานะครับให้เห็นหน้าหน่อยแล้วก็กลับลงไปได้ละ <laughs> กลับลงไปนั่งได้ละนะฮะนะ อ่ะสุดท้ายคือกองหน้า ผมว่าหลายท่านเห็นแรชฟอร์ดในภาพเนี้ยนะครับในแผนเนี้ย คุณคงจะไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่ นะครับมันก็มีบางกระแสเหมือนกันว่าอยากลองจอชัวเซิร์กซีไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่า ยังนะครับผมว่าเซิร์กซีน่าจะ สำรองก่อนไหมหรือคุณจะเอาเซิร์กซีนะครับมาเล่นคู่กับเมาส์ตรงนี้โหมันก็จะเป็น ตัว ตรงกลางกับด้านบนที่ อายุน้อยกันนะสำหรับอูกาเต้นะครับเซิร์กซีแล้วก็เมนู เพราะว่าตามตรงคือ3คนนี้เนี่ยนะครับรวมกันเนี่ย ไม่มีใครถึง25สักคนนะครับแล้วก็เมสันเมาส์อีกอะใช่ไหมถ้าสมมติเป็นเซิร์กซีก็อาจจะเป็นบรูโน่นะครับที่มา ยืนคู่ด้วยในตำแหน่งกลางรุกอะไรเงี้ยนะครับแล้วเมาส์ก็เป็นสำรองไปคือสุดท้ายมันอยู่ที่การหมุนนะครับหรือแม้กระทั่งมาคัสแรดฟอร์ดทำไมผมถึงใส่ลงมาแม้รู้ว่าหลายท่านเห็นแรดฟอร์ดแล้วมันรู้สึกไม่โอเคกันอะคือฮอยลุนดูดีกว่าแต่ประเด็นคือ มันก็ต้องมีการ rotation นะครับเพราะว่า ถ้าคุณจะใช้ฮอยลุนเนี่ยเดี๋ยวอาร์เซนอลเนี่ยถ้าสมมติเกมนี้เจอเอเวอร์ตันเนี่ยเขาได้พักเนี่ยฮอยลุนได้ซัดเต็มๆแน่ๆแล้วเกมจากอาร์เซนอลเนี่ยเราต้องการพลังของฮอยลุนทั้งหมดนะครับมากกว่าเกมนี้ที่ มันจะต้องมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นนั่นเองนะครับเอาล่ะฉะนั้นผมถามแฟนช่องนะครับเป็นคำถามสุดท้ายในคลิปประเด็นเด็ดปีศาจแดงวันนี้ นะครับกับทฤษฎีแล้วกันนะครับอันดับแรก คาเซมายืนเซนเตอร์1นะครับข้อ1นะ คาเซมายืนเซนเตอร์คุณเห็นด้วยไหมข้อ1นะครับในการเป็นตัวจริงนะ 2 วิงฝั่งซ้ายถ้าลองกานาโชซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับในการเล่นเป็นตัวจริงอ่ะ คุณอยากดูไหมข้อที่2แล้วก็ข้อที่3เนี่ยถ้าจะมีการ rotation เซิร์กซีในตำแหน่งกลางรุก นะครับคุณไหวไหมคุณอยากจะดูหรือเปล่า นะครับอย่างน้อยก็เข้าใจว่าเป็นตัวที่ผมก็เคยบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ไหวก็พอกันแค่นี้หรือว่า มันไม่เหมาะกันจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อมันเป็นการ rotation อ่ะอยากจะลองดูอีกสักนั้นว่าเซิร์กซีพอจะเล่นได้ไหมในตำแหน่งกลางรุกเพราะว่าหน้าเป้าในแผนอโมริมเนี่ยที่มันต้องใช้ speed ใช้ความเร็วใช้ความคล่องตัวเนี่ยเซิร์กซียากจริงๆแต่มายืนตรงเนี้ยก็อยากจะรู้ว่าพอได้ไหมฉะนั้น คำถามสุดท้ายสำหรับผมนะครับข้อ3กลางรุกคุณอยากให้ใช้เซิร์กซีหรือว่าเมาส์ อันนี้แล้วแต่ นะครับลองพิมพ์เข้ามาส่วนศูนย์หน้าเนี่ยคือถ้าใช้ฮอยลุนอีกเกมมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็จะต้องถนอมความฟิตสมมติคุณใช้ฮอยลุนตัวจริงเนี่ยนะครับผมว่าฮอยลุนไม่ควรเล่นครบ90นาทีเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกไปเลยแล้วก็ สลับกันใช้ ตัวอย่างแรชฟอร์ดขยับลงมาเอาเพราะมันไม่มีตัวอื่นแล้ว นะครับถ้าไม่นับดาวรุ่งนะตอนนี้นะครับเพราะเซิร์กซีก็มาอยู่นี่แล้วไง ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยขออภัยวิงเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยสลับกันลงอยู่แล้วนะครับระหว่างมาร์ติเนสกับชอ แต่ว่าในเคสของเมนูก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่มันยังไม่แน่นอน ถ้าสมมุติว่าเมนูไม่ได้ลงนะครับเราก็อาจจะเห็นอีริกเซน อีกสักเกมหนึ่งที่มายืนตรงนี้ก็ได้นะครับนะมันก็อยู่ที่สภาพความฟิตอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับอ่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้ผมฝากไว้นะครับสำหรับ3คำถามนะที่เราคุยกันไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณอยากจะ เห็นแบบไหนข้อแรกนะครับคาเซกับเซนเตอร์ คุณมองยังไง2กานาโชกับวิงซ้ายคุณมองยังไงแล้วก็3เซิร์กซีกับกลางรุกคุณมองยังไงส่วนการจัดทีมใน position หรือว่าตำแหน่งที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าคุณเคยเห็นกันอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องไปเน้นมากนะครับในการสอบถามทุกท่านนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คืนนี้นะครับประตูจะเปิดทุ่มหนึ่งนะ นี่คือมาชวนกันแบบครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับเพราะว่างานมันจัดวันนี้แล้ว นะครับไปเจอกันที่ร้าน Hops and Hope Craft Bar นะครับที่ Golf Channel Center รามอินทรานะครับแมปนะครับหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ย ไป จัดกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่ด้านล่างจะเป็นลิงก์ของเพจเปิดเพจแล้ว inbox ไปสำรองไปจับจองที่นั่งกันได้เลยนะครับนะ ค่าหมูค่าบัตรอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ได้ภาพนะครับมัน อยู่ในจุดที่เอาละเราไปกันแล้วจะ happy กันนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเนี่ยแลกสิทธิ์เครื่องดื่มต่างๆมีลุ้นชิงรางวัลลิขสิทธิ์แท้แล้วก็มีพี่โฟนกับผมนะครับไปดูแลทุกท่านที่ร้าน Hops and Hope Craft Bar นะครับที่ Golf Channel Center รามอินทราไปเจอกันได้นะครับ แล้วก็ท่านไหนก็ตามที่อยากจะสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับมาชมคลิปแล้วก็ชื่นชอบกันนะครับฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้สักคนละ1ครั้งกด subscribe คนละ1ครั้งและกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีคลิปใหม่มาก็จะเด้งแจ้งเตือนมาคุยกันนะครับแล้วก็ฝากสำหรับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับช่องทางของเราเราทำคลิปต่อเนื่องเนาะนะครับแล้วก็เจอกันแบบนี้บ่อยๆนะครับนะฝากเอาไว้กับช่องทางด้านล่างครับ @talktonat แล้วเดี๋ยวเรามา เจอกันแบบนี้นะครับเหมือนทุกวันเลยนะครับฝากท่านใดก็ตามที่สนใจลงโฆษณา นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับประมาณนี้นะครับและ เจอกันใหม่ Bloody Hell หลังเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับแต่ว่าด้วยความที่พอผมกลับบ้านมาแล้วเนี่ยคือเกมมันจบประมาณ 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเกม super big match ละนะครับ ซึ่งผมคิดว่า คงจะทำคลิปนี้ไป on วันจันทร์ ทีเดียวเลยนะครับก็เจอกันหลังเกมเจอเอเวอร์ตันในวันจันทร์นะครับก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคุณชอบไม่ชอบอย่างไรในการเจอกับโปรแกรมเบาเฉพาะในช่วงนี้นะครับนัดสุดท้ายของอโมริมเพราะว่าเกมหน้าเจออาร์เซนอลของจริงแล้วนะครับอโมริมหรือว่าพี่เจ๋งเนี่ยจะต้องไปวัดกับพี่ต้านะครับหรือว่ามิเกลอาร์เตต้าละ นะครับทีนี้เนี่ย จะของจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูหน้างานแล้วนะครับในเกมกลางสัปดาห์นี้แต่วันนี้ คือลองทีมได้นะครับแต่ก็ลองทีมได้ตามสมควรและจุดสำคัญที่สุดคืนนี้ต้องมี3คะแนนนะครับโอเคครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับดูเกมให้สนุกในค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับใครที่สะดวกดูที่บ้านก็โอเคนะครับเชียร์ให้เต็มที่ท่านใดก็ตามที่ สะดวกนะครับก็มาเชียร์ด้วยกันที่ Hops and Hope Craft Bar Golf Center รามอินทราครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับลิงก์ที่จะไปงานอยู่ที่ปักหมุดนะฮะเดี๋ยวผมวางไว้ให้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ